สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเตือนพรุ่งนี้ถล่มหนักรับมือพายุโซนร้อนโคนีเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองกวีนอนประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบสี่จุดสอง องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบจุดแปด องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งเมืองกวีนอนประเทศเวียดนามในเช้าวันพรุ่งนี้ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วขอให้เกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกาศณวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากรวีสิทธิชีวภาครองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ